ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า จะร่วมกันป้องกันและแก้ไข ปัญหายาเสพติดของชาติ บนพื้นฐานแห่งเมตตาธรรม จะทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ และกำลังสติปัญญา เพื่อร่วมเป็นพลังแผ่นดิน ขจัดปัญหายาเสพติด
นายสุรชัยวัฒนาอุดมชัยในอำเภอบ้านไผ่ได้นำคณะข้าราชการทั้งภาครัฐ วิสาหกิจตัวแทนภาคเอกชนและนักเรียน พร้อมทั้งชาวบ้านในอำเภอร่วมกว่า 1,000 คนนะคะ ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์อำเภอบ้านไผ่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างพร้อมเพรียงกันณที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่โดยมีนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในการประกาศเจตนารมณ์ครั้งนี้โดยนายสุรชัยวัฒนาอุดมชัยในอำเภอบ้านไผ่กล่าวว่าการประกาศเจตนารมณ์ครั้งนี้ถือเป็นการดำเนินการตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดในการดำเนินการสร้างทุกพื้นที่ในจังหวัดเป็นพื้นที่สีขาวไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ ด้านนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวให้โอวาทแนวทางในการทำตัวให้หลีกเลี่ยงและห่างไกลจากยาเสพติดให้กับผู้ร่วมโครงการได้รับฟังให้หยุดการแพร่ระบาดยาเสพติดที่มีอยู่ปัจจุบันอย่างถาวรค่ะ จากนั้นตัวแทนแต่ละภาคส่วนได้ร่วมเซ็นสัญญาบันทึกข้อตกลงระหว่างกันเพื่อที่จะเดินหน้าดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมโดยเน้นแนวทางในการจัดทำโรดแมปเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดในอำเภอแบ่งเป็น 3 ส่วนค่ะ ได้แก่ 1. การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในอำเภอป้องกันปัญหายาเสพติด 2. การปราบปรามยาเสพติดจัดชุดปฏิบัติการตำบลออกประชุมประชาคมร่วมกับชาวบ้านแต่ละพื้นที่และ 3. การบำบัดรักษาผู้เสพยาเสพติดค่ะ